จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผมรวม mod ผีทั้งหมดที่น่ากลัวถึงแปดสิบตัวเข้ามาด้วยกันโอ้ย แล้วผมกับเพื่อนๆของผมจะต้องใช้ชีวิตรอดเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันจะน่ากลัวแค่ไหนฝากทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หนึ่งร้อยวันรวม mod ผีสุดหลอน เอีย โอเค
โว้ไอเหยิน
โอ้ย มานี่เร็วไม่มีเวลาอธิบายแล้วต้นข้าวขึ้นมา ต้นข้าวขึ้นมานี่ตามมา ไอ้อาร์มมานี่เร็วไปเอาไม้ก่อน โอเคเดี๋ยวเปิดคลิปกันก่อนดีกว่าเราไม่เอออยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
กดวิ่งไงกดวิ่งไงอ่ะ
กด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  control วิ่งเดินแล้วก็ control โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Horror กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมได้ทำการใส่ mod อ่าผีเข้ามาทั้งหมดเนี่ยแปดสิบตัวซึ่งเป็น mod ทั้งหมดที่เราเคยเล่นมาเลยแล้ววันนี้ก็มีไออาร์มแล้วก็มีแฟนผมมาด้วยนะครับวันนี้แต่ว่าเล่นในรหัสเลมอนนะครับก็คือนี่คือแฟนผมนั่นเองนะครับเขาไม่เคยเล่น mod ผีมาก่อนเลยผมมามาเล่นเป็นครั้งแรกใช่ไหมต้นข้าว
เย้ ใช่
เย่
เย่
เย่จะไปเป็นแย่
ไปไปกันรีบไปหาอ่าที่สร้างบ้านดีกว่า ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ใช้นิ้วไม่ถนัดอ่ะ
ฮะ
เอาแบบว่าเดี๋ยว
อะไร มานี่ขึ้นมาขึ้นมา เอาไม้ก่อนอาร์มอาร์มมาตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน ตัดไปตัดไปเดี๋ยวพี่ไปเอาดาบกับพี่ทำอุ้ยอุ้ยพระอาทิตย์มืดเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ยเสียงอะไร ต้นข้าว รอก่อนไออาร์มมีแกะปะอุ้ยชิบหายแล้ว อ่ะมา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 ตรงน้ำมันมีมันมีมันมีนี่อะไร
พี่ก็ต่อหน้าเลยไอ้กระแส
พี่เอสก็รู้อยู่ว่ามันมืดจะเข้าทำไม
พี่เอาเฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้โอ้ต้นข้าวอยู่ไหน
ไม่อยู่ตรงปราสาทเนี่ย
ไหนอะไหนอะไหนอะ
เฮ้ยที่กลางน้ำมันมีของ
ในน้ำใช่กลางน้ำมีของต้นข้าวมานี่ต้นข้าว อยู่ข้างหลังมานี่ โอ้ย ต้นข้าวมานี่อยู่ข้างหลังไปไหนล่ะต้นข้าว มาเร็ว มันมีผีมาเลยมันมีผี
เอาหนูมาต่อแล้วมา
มันมีผีวิ่งมาแล้วต้นข้าวขึ้นมาเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเร็วเข้าบ้าน
อย่าอย่าอย่าหนู
ขึ้นบันไดต้นข้าวขึ้นบันไดเร็ว
ทำไมไม่ปิดประตู
ไม่มีประตูไม่มีประตู ขึ้นมาบนสุดต้นข้าวขึ้นมาบนสุด
<laughs>
ขึ้นมาดิ มา โอเค ไออาร์มอยู่ไหนอะ
เซฟหนูด้วยค่ะ
ต้นข้าวลองมองดูข้างล่างตรงพื้นดิ เห็นปะ
อันนี้หนูย่อยัง
กดชิปไปย่อ เออเดี๋ยวย่อแล้ว
กดอ๋อต้องกดค้างเหรอ
ใช่ กดตัว C จะเป็นการซูมดู
อวสานผี
เข้าบ้านมาต้นข้าวเข้าบ้านมา เข้า เข้าบ้านมาต้นข้าวเข้าบ้านมาข้างหลังไปไหนแล้ว บอกให้เข้าบ้านมาว่ายน้ำไปไหนล่ะฮะ
ก็เมื่อกี้มันมีตัวอะไรออกมาจากบ้านก็ไม่รู้อ่ะอาม อามอะไรอ่ะ หัวใจเต้น หัวใจเต้นตึกตักไปด้วย ไปด้วย
ทำอะไรกันวะนะ
ขวา
โอ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เหยียนมาไอ้เหยียนมาไอ้เหยียนมา
ขวาเร็ว
กดขึ้นเรือไงอ่ะ
เดี๋ยว
ๆที่ขวาที่ขวา
ไอ้อาร์มกูไปหาไม่ได้ว่ะ
โอ้โหทั้งกวางให้เห็น ขวาเออ
โอ้ยตุงตุงตุง ตุงตุงตัวอะไรวะเนี่ยโอ้กูตายกูตายกูตัวตัวโอ้โหโอ้โห
Tung tung tung
โอ้ยทางทุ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 ง
Tung tung tung
อ่า
tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
ทุง เอ๊ะ ทุงทุงว่ายน้ำตามกู
ไหนวะทุ่ง
กำลังว่ายไปหากำลังว่ายไปหา
อามอย่าไปอามอย่าไป
รอด้วยดิไปด้วย
อามอย่าไป อามไม่ไปมันเกิดแล้วนะ เรือยังไงทุงทุงอะไรเรา ทุงทุงอะไร
ไอ้อะโดนข้าวรอด้วย รอด้วย ต้นข้าวมาให้พี่พายกดชิปกดชิปกดชิปขึ้นขึ้นเรือกดชิปชิปทีหนึ่งกดชิปอ่ะแล้วก็กดนั่งใหม่คลิกขวานั่งใหม่ โอเค
ใจหนูเต้นแบบตุบตุบตุบแบบในชีวิตจริงอะ
อุ้ย ไอ้อาบไอ้ไอ้อาบ อาบเอานี้ไปเอาไม้ไปเอาไม้ไป โยนให้ละโยนให้ละทำเรือทำเรือ
กำลังดำลงไปหาทับเรืออยู่
เมื่อไหร่จะเช้า
ต้นข้าวเห็นเห็นเห็นด้านบนฝั่งไหม
อะ เห็น
ขึ้นไปไม่ได้หรอกจังหวะเนี้ย
ไปดู
เห็นหัวพี่อะอะอยากอยาก
เนี่ยเนี่ยเห็นยังขวาบน
เห็นแล้วไม่เอาไม่ขึ้น
มันมืดจัด
เดี๋ยวมันมีทุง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 ซาฮูรามาอีก
เราไปอยู่ใต้ดินไหมว่าไม่ได้หรอกเราไม่มันไม้เราไม่พอ
เราเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ป่ะแบบสูงสูงเลยอะ
ไม่มีหรอก เนี่ยมอดน่ารักน่ารักเหมาะกับการพาแฟนมาเดท
อุ้ย น่ารักกี่โมง
ดูดีๆ อุ้ยฟ้าผ่าลงข้างหน้า
แปลว่า
อืมก็แค่ฟ้าผ่าไม่มีอะไรหรอก <laughs>
ต้นข้าวถ้ามองไม่เห็น เอฟ ห้า ดูนะ
เฮ้ย เสียง
โอ้โหในน้ำ
เฮ้ยต้นข้าวขวามือ
หน้าตาอุบาทมากเลยหัวร้านด้วย
เฮ้ยปราสาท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 
ปราสาทอย่าเพิ่งขึ้นเลยอามือ
อันได้เหรียญ
เฮ้ยต้นข้าวดวงบนฟ้า ข้างหน้า เอฟ ห้า ดู เห็นไหม
เอฟ ห้า
เห็นไหม
เฮ้ย ฮะแม่ไก่
ไปใกล้ๆดูไหม
ไม่เอา ไม่
ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆดู
ไม่
ถ้ามันกินมันจะกินคนข้างหลังก่อนนะรู้ว่าตัวเนี้ยไปนะใกล้ๆอีกนิดนึง่
ไม ไม่
ใช่
นิดนึงนิดนึง
ไม่
ใช่เลย
ไม่
<laughs>
พี่ หนูจะตายแล้ว
อ๋อพาย
ตายแล้วหนูเหลือหัวใจอยู่ครึ่งหลอดอ่ะ
ไม่มีของกิน
พี่ก็อย่าทำหนูสิรู้ไหมตอนแรกหนูเหลือหัวใจประมาณ
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> ชอบมอดผีจังเลย
เดี๋ยว
ทำไมมัน jump scare บนเรือเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นไปเอาเตียงให้
ใครขึ้นมาไม่ทราบ
อ่ะขึ้นขึ้นไปเอาไม้ก่อน แล้วข้าจะรอบนเรือจริงเหรอ
ไม่เอาหนูกลัว
เออแมงมุมแมงมุม อุ้ย
เฮ้ย หนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
อะไร ไอ้อ้าม
ไปไป
แล้วต้นข้าวอ่ะต้นข้าวโดนอะไรอ่ะ ตกที่สูงตกที่สูงตายต้นข้าว
ไม่รู้
หนูติดอะไรก็ไม่รู้หนูเดินไม่ได้ ไอ้ทุงทุงเนี่ยมาทุงทุงตรงนี้ออกไป ไปทุงทุงไกลๆ
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วจะเช้าแล้วหรือเปล่าวะ
ช้าแบบไหนพี่ไม่มีที่ ได้ เนี่ย
แป๊บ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 กำลัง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 ทำของอยู่
วัดสิทุงทุงวัดดิวัดดิวัดดิมาดิมาดิทุงมาดิทุงเออ
ฮะ ฮะ เชี่ยแล้วโอ้ยสามตัวเจอไอ้ตัวนี้แล้วขยับไม่ได้เร็ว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  มันไม่ให้ขยับมันบังคับไม่ให้ขยับ เจอบ้าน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 เข้าบ้านเข้าบ้านให้ทัน เข้าบ้านให้ทัน
เฮ้ยหัวใจเต้นอะอะว้าว
โอเคโอเคโอเค
อาเจียแล้ว
อ้าวมาแล้วอ้าวมาแล้ว
พี่อยู่ในบ้านแล้วเอ้ยเอาตรงนี้ไม่มีเตียงเหรอวะ มีสมุด
มันไล่ใครวะ
เออ ต้นข้าวเป็นไร
เลย
ไอ้ผีตัวไอ้เหินล่ะ
ไอ้เหยิน
อุ้ยผี one shot ชิบหายแล้วผี one shot ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผี one shot หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ทำไมไม่ตามอามาทำไมมันมาตามหนูอ่ะ
โอ้ย
มันฉลาดไง
ผี ผี one shot โอ้ต้นข้าว โอ้ย จะเข้าไปเอาโคมไฟอ่ะ โอเค อยู่กันให้รอดยันเช้านะ
ไหนกันน่ะใครก็ได้ช่วยหนูด้วย อ้าหนูเจอทุงทุง
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเช้าแล้วมันเงียบแล้ว
ฝนแค่หยุดตกเฉยๆพี่อ๋อ
เจ็บคอ เจ็บคอมากเลยค่ะ
คิดทำไมล่ะ
ก็มันตกใจอุ๊ยหนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ข้างหลังหนู
อยู่ไหนอยู่จุดเกิดกันหรอ
จุดเกิด
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เฮ้ย
มาละ ไหนวะ
โอ้ยเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้มันอยู่กับหนูหรือเปล่า
ต้นข้าวมานี่พี่อยู่ข้างบนขึ้นมา ลงน้ำไปนู่นละข้างหลังมานี่
ไอ้
มาเร็ว
ไอ้
มันได้ยินเสียงเหมือนไอ้เนี่ยเลยอะเวนิโก้ไอ้หมาป่า
ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยว creeper ต้องเข้าขึ้นมา อุ้ย ขึ้นมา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 ก่อน
หนูขึ้นหนูขึ้นไม่ได้
มัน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 โดนแช่แข็งแป๊บเดียว
ไม่มันไม่ถึงทางมันไม่ถึง
อุ้ย
เมื่อไหร่จะเช้าวะพี่
รู้สึกแปลกๆว่ะ แล้วเข้าขึ้นมานี่ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว
ตอนนี้แปลกๆยังไง
ทำไมมันไม่ถึงอ่ะอ้าตกใจหมด
เถิบไปก่อนเถิบไปก่อนจะต่อบล็อกให้ อ่ะขึ้นมา ชิบหายแล้วต้นข้าว
เออ
นู่นอยู่กับไอ้อาร์ม ต้นข้าวอ้าวไปไหนแล้ววะ ต้นข้าว ฮะ
อยู่กับอาร์มแน่นะวิ
ต้นข้าวโอ้โหดำน้ำอย่างเร็ว ต้นข้าวมาเร็ว ขึ้นมา
พี่อยู่ไหน
อยู่ตรงฝั่งที่เดิม
ถ้ามันตรงนั้นแต่มันอยู่ตรงนั้นถ้ามันลงมาจะทำยังไง
มันไม่ลงมันไม่เปลี่ยนเป้าหมายง่ายๆ
เออข้างหน้าพี่อ่ะ
บอกอยู่มันไม่เปลี่ยนเป้าหมายง่ายๆต้นข้าวอย่าไปสนใจมัน ไม่สนใจมันมันก็ไม่สนใจเรา
ว้ายข้างหลัง
เอ้ย โอเคต้นข้าวปลอดภัยละกลับมาได้ละ ปลอดภัยละกลับมาได้ละ
ปลอดภัยแน่นะ
creeper ต้นข้าว creeper จัดการให้
ตัวอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วพาหนูไปหาหมอด้วยนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เป็นโรคหัวใจ
เข้าใจแล้วยังอ่ะ
ขึ้นตรงไหนอะ
นั่นแหละทางขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่
อุ้ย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 ต้นข้าวต้นข้าว โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอาว่ายน้ำไม่ได้ ชิบหายแล้วว่ายน้ำขึ้นข้างบนไม่ได้ ไออาร์มมึงก็อยู่ข้างบนยาวเลยเนาะ
เฮ้ยหนูว่ายน้ำไม่ได้หนูกำลังจะจม
อะไร
ตอนเข้าว่ายขึ้นมาอ๋อใช่โดนสถานะ
ตื้อดื้อดื้อ เออ
ผมช่วยเคลียร์อยู่พี่
เออ
ผมช่วยเคลียร์อยู่
ขึ้นมายัง
หนูว่ายน้ำไม่ได้
ไม่ขึ้นมาแล้วยังขึ้นมาแล้วยัง
เออ
เฮ้ย Skibidi
นี่พี่ยงนี่ ต้นข้าวรีบมา
เฮ้ย
Tung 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 sahur.
ไหนไหน
รีบมานี่ตามพี่มาข้างหลังนี่ตาม มา
Tung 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 sahur.
ตุ้ง ตุ้ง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 
ไหน ช่องช่องไหนอะ
ตามมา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  นู่นนู่นนู่น ว่ายน้ำไปก่อนนู่นก็รอดเราต้องเข้ามานี่ มาเร็วมาเร็ว ว่ายไปเกาะนู้นเกาะนู้น
ข้างหลังนะ
เอ้ยทำไมผมว่ายน้ำพูดไม่ได้วะพี่เออ
เร็วต้องเข้า ใช่โดนสถานะ ป่าวะ
ฐานะอะไรวะไม่ได้
นี่ ต้องตายเกินใหม่อามมันเป็นสถานะไปต้นข้าวว่ายไปฝั่งนู้นก็รอดละ
ว้า หนูว่ายน้ำไม่ได้หนู
อะไร ได้ละได้ละมันมันเป็นสถานะใช่
มันมี มันมีผีมา jump scare
ไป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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อย่ามาเร็ว
กำลังไป
เราต้องหาขนแกะให้ได้ก่อนตอนนี้เราจะได้ save เตียงได้
เมื่อไหร่จะเช้า
มันเช้าแล้วต้นข้าว
อันนี้คือเช้าเหรอ
เช้ายังไง
นี่แหละเช้าแล้ว
มันมีเช้าไหมเนี่ยเอาจริง
ต้นข้าวระวัง creeper โอ้ ต้นข้าวหนีไปก่อนต้นข้าวหนี <laughs> อ่ามึงว่า
แก
สร้างบ้าน
ผีบ้า
สร้างบ้านไกลกว่าจุดเกิดไม่ได้ว่ะ
เนี่ยมีเตียงอยู่มีเตียงอยู่
มีเตียงอยู่ใช่ป่ะอาม
น่ะ save เลยดิเออ
เฮ้ยมันมี
ไม่
มันมีผีอะไรก็ไม่รู้จ้องหนูอ่ะ
ยึดจุด ยึดจุดจุดเกิดไว้เป็นบ้านดีกว่าอามพี่ว่าเอาจุดเกิดเป็นบ้านอามเชื่อพี่
มันจ้องหนูอยู่
อามเจอกันจุดเกิดอามไปเอาไปไปเจอจุดเกิดอาม โอเค รถเข้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตกใจเฮ้ยเวดิโก้เวดิโก้เวดิโก้
ใครอะ
มันเข้า
โอ้โหมันมาแล้ว
ทีว่ามันเข้าไม่ได้
ต้องเข้าอยู่ในบ้านเหรอปราสาทเหรอ
ใช่
อามเจอกันปราสาท
บอกหนูทีว่ามันเข้าไม่ได้
เวละ ต้นข้าวอยู่ไหนอะ
ถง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 สกูล่ะ
อาม เจาะลงพื้นบ้านเราเจาะลงพื้นก่อน
จอรี่จอรี่หนูไปด้วย
ไปไปไป ขอเจาะก่อนขอเจาะก่อนอย่าเพิ่งลงมานะอย่าเพิ่งลงมา ไปกระเถิบไปอยู่ในรูรูนู้นกระเถิบไปอยู่รูข้างในกระเถิบ
ว่าไปด้วย
ปิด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 รูปิดรูปิดรู เร็ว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 อุ้ย ไอ้อาร์มซอมบี้
ปิดรูปิดรูหมดยัง
โอเคอาร์มปิดรูปิดรูปิดรูบางเตียงบางเตียงแล้ว save
โอ้โห
ต้นข้าว save save โอเค
โอ้โห ปีน
โอ้โหต้นข้าวหันหลังหลังหันหลัง
กดไง
นู่น
โอ๊ยหนูหนูขยับไม่ได้
ไม่เห็นนะโอเค
มันล็อกต้นข้าวไง
โอเค
เดี๋ยวกดนอนยังไง
ไม่เราแค่ save มันนอนไม่ได้มันมีเตียงเดียวมันนอนไม่ได้อยู่แล้วถ้าจะนอนให้เช้าต้องมีสามเตียงคลิกขวา
กดไงอ่ะเพื่อ save อ่ะ โอเค
โอเค save แล้ว
มีอยู่สองเตียงพี่
ต้นข้าวเอาไปขุดหินไปนี่เอาไปขุดหิน อ่าเมื่อกี้มึงโยนที่ขุดเหล็กมาให้กูปะ
กดผิด
โอเคดีละ ขยายพื้นที่บ้านไป เราขึ้นข้างบนไม่ได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างบนนี่แหละไอ้ข้างล่างนี่แหละ
ตัวอะไรอ่ะ
โอเค อืมเสียงหักกระดูกได้ยินไหมต้นข้าว
ครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายพอนะ
เอานี่ไปต้นข้าวเอาที่ขุดอันนี้ไปเร็วกว่านี่โยนให้ละที่ขุดเหล็ก
พี่รู้ไหมว่าหนูตกใจเข่าพี่ทุกรอบอะ
ทำไม
หนูนึกว่าพี่เป็นกวางอะไร
<laughs> อุ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
หนูนึกว่าพี่เป็นกวางตัวนั้นน่ะ
ไม่มีอะไรพี่ ใช่ใช่ไม่มีอะไร
ไอเวนดิโก้
โอ้โหโอ้โหขยับไม่ได้
ไม่มีอะไร
อ้าหนูเปิดรูหนูเปิดรูหนูขอโทษ I'm so sorry
ไปแล้ว
ทำไมมันมืดอ่ะ ทำไมตรงนั้นมันมืดอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เอาเอาครับ เอาเอาเอาไปครับนะเอา
ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปสนใจมันต้นข้าวไม่สนใจมันมันก็ไม่สนใจเรา
หรอ
ใช่
หรอ
ปักทอดไว้ปักทอดไว้ปักทอดไว้
แน่นะพี่ อ้าวเมื่อกี้ทำไมได้ยินเสียงวิลเลจเจอร์
ก็ได้ยินเหมือนกัน ถูกไป
พี่ต้องพาไปหาหมอแล้วจริงๆจบ part นี้ไปอ่ะ
สกิบิโดบอยู่ข้างบนมา
เอาหนูไปเล่นคือแบบพี่ก็เล่น mod น่ารักน่ารักนะแต่แบบทำไมเอาหนูมา
นี่มอดน่ารักน่ารัก
mod นี้อ่ะ
นี่มอดน่ารักน่ารัก
น่ารักของเราไม่เหมือนกันสินะ
นี่แหละการพาแฟนมาเดทต้องเล่นมอดอะไรอย่างงี้เนาะอาม
โอ้โห เฮ้ยเปิดบ้านเปิดอีกแล้ว
เราต้องทำรูไว้ขึ้นอยู่แล้วเดี๋ยวอามเอาไปสักรูหนึ่งไป อุ๊ย เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำสลับเองเดี๋ยวทำสลับกันไว้ โอเค เดี๋ยวทำก่อน โอเค เฮ้ย อ่าโอเค
โอ้โหโคตรจะไม่ได้ช่วยเลยพี่
มีใครมีอาหารไหมอะ แล้วถ่านใส่ไว้ในเตาแล้วอะ
อาหารยังไม่มี
ไม่มีอาหารอะ
นี่อาร์มได้อยู่ เออ
เฮ้ย Siren Head ปะ
ใช่ต้นข้าวอยากไปดู Siren อยากไปดู
ฮะ
Siren Head ปะ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องเข้ามา
ไม่อยากใช่ไหมเดี๋ยวลากมาเดี๋ยวลากมาให้
ไออาร์มมันตีไกลมากเลยนะ
มานี่มานี่เอ้ยเอ้ยพี่พี่เบา
ไม่เอาหนู
ฮะ อะไรนะ โอ้ย กูปิดบ้านเลย กูปิดบ้านเลย
อาร์ม teleport มาอย่างไวอะ
มันไม่ได้เทเลยโอ้ย เป็นไรต้นข้าว
มันกรีดใส่หน้าหนู
ไปขยายบ้านต่อเรา ได้ยินเสียง Siren Head ป่ะต้นข้าว
ได้ยินทุกเสียงอะ
คือจริงๆผีมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกแต่นี่พี่บอกไออาร์มันใส่มาทุก mod เลยไง
โอ้โห กับ first time ของหนูอะเหรอ
ใช่
ปกติก็เล่นประมาณยี่สิบสามสิบ mod อันนี้ใส่มาประมาณเจ็ดสิบ mod อะที่เป็น mod ผีอะ
อือหือ ขอบคุณนะ
แต่ภูมิภูมิต้านทานพี่กับอาร์มมันแข็งขึ้นเยอะแล้ว
อ๋
เหรอ
อ
เหรอ
ของหนูของ
ใช่
ของหนูล่ะ ของหนูล่ะ
เดี๋ยวมันก็แข็งแกร่งขึ้น อุ้ยเสียงหักกระดูก เอาโต๊ะครับ
เป็นโรคหัวใจเลยอะ
ไม่เป็นหรอก
เฮ้ยไม่เหลือหรอก
อืม เหล็กไม่มีเลย อะไร
เมื่อกี้มันมีผียืนอยู่ตรงนี้แล้วมันก็มองหนูแล้วก็อ้าปากแบบว่าเอ็มกลืออย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกคิดไปเอง
โอ้โหอย่าหลบมุมดิพี่ ไอ้นี่เลยแน่เลยอะไอ้ผีป้าผมแน่เลย
ต้นข้าวขึ้นไปดูด้านบนไหม
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีดิสนีย์ผีดิสนีย์
ไหนอะอุ้ย เอาผีผ้าห่มลงมาดิ ไหนผีดิสนีย์วะ
โอ้โห
อะไร
เปล่าพี่ไม่มีอะไรหรอก
ต้นข้าวลองแวบขึ้นไปดูข้างบนแป๊บเดียวเลย ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปดู ต้องขึ้นไปดู
ไม่เอา
ขึ้นไปดู
ไม่เอาพี่จะปิดหรือเปล่า
ไม่ปิดไม่ปิดขึ้นไปดูแป๊บนึงโอ้โหข้างล่างอะต้นข้าวขวาหายไปละ เฮ้ยอ่ะมึงได้เพชรตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ได้ไปนานแล้ว
ฮะ มึงได้ของเร็วจังวะ ขึ้นไปดูสิต้นข้าวโอ้โห ตีมันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>